สวัสดีครับ พบกับครูอีกครั้งนะครับ ครูณฐกร วรรณวัตน์ ในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศในชั้นประถมศึกษาปีที่ หก Space Technology ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปศึกษาเกี่ยวกับ ประเด็นในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่านักนักบินอวกาศมีหน้าที่อะไรบ้าง นักบินอวกาศต้องฝึกในเรื่องอะไรบ้างเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตในอวกาศ รวมถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศจากอดีตสู่ปัจจุบันครับผม ก่อนเรียนครับ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยแยก ว่าสิ่งใดต่อไปนี้เป็นเทคโนโลยีอวกาศบ้าง กล้องโทรทัศน์ กล้องส่องทางไกล จรวด กล้องถ่ายรูป มีคำตอบอยู่สองคำตอบครับในภาพนี้ นักเรียนคิดว่าข้อใดเป็นเทคโนโลยีอวกาศ เฉลยนะครับที่เป็นเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยจะเป็นกล้องโทรทัศน์และจรวดนั่นเองครับ ต่อไปอีก ภาพหนึ่งครับ อีกสี่คำตอบ ดาวเทียม ยานอวกาศ เครื่องบิน ยานอวกาศไร้คนขับ หรือโดรน ข้อนี้ครับมีอยู่สองข้อ มีอยู่สองตัวเลือกที่เป็นเทคโนโลยีอวกาศ นักเรียนคิดว่าเป็นตัวเลือกไหนครับ คำตอบก็คือจะเป็นในตัวเลือกของ ดาวเทียมและยานอวกาศนั่นเอง คำถามครับ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดนักบินอวกาศจึงต้องสวมชุดอวกาศนี่ทำไมเอ่ยทำไมจึงต้องสวมชุดอวกาศต้องสวมหน้ากาก ฉาบด้วย อาจจะเป็น โลหะชนิดหนึ่งนะครับที่กันแสง ยู วี นะครับ ในส่วนของเสื้อผ้าที่จะต้องใส่เนี่ยชุดเนี่ยต้องทำอย่างพิเศษเลยทำไมนะครับ จึงต้องสวมชุดอวกาศครับ เพราะเนื่องจากว่าในอวกาศเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเลยนะครับในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ เมื่อจะต้องออกไปทำหน้าที่นอกยานอวกาศเนี่ยจะต้องสวมชุดนี้เพื่อควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิในเรื่องของแก๊สต่างๆให้พอเหมาะแก่การดำรงชีวิต รวมทั้งเป็นการป้องกันแสงต่างๆ รังสีต่างๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายและ ร่างกายของเรานะครับ <laughs> นักบินอวกาศเดินทางอย่างไรครับ ถึงเดินทางจากโลกเนี่ยเดินทางไปสู่อวกาศได้ นักเรียนคิดว่าเดินทางอย่างไรครับ คำตอบก็คือเขาจะใช้การเดินทางโดยการใช้ยานอวกาศนั่นเอง นักบินอวกาศต้องทำหน้าที่อะไรบ้างในยานเอาในยานอวกาศรวมถึงต้องทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับเมื่อไปถึงนอกอวกาศก็ต้องทำหน้าที่หนึ่งก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมยานอวกาศนะครับต้องมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการ ในด้าน ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้ควบคุมและ ผู้ที่ใช้อุปกรณ์ต่างๆในอวกาศนั่นเอง นักเรียนคิดว่านักบินอวกาศแตกต่างจากนักบินทั่วไปอย่างไรบ้าง เราก็จะมีนักบินที่เป็นเครื่องบินทั่วไปในบนโลกของเราแล้วก็จะมีนักบินอวกาศที่จะต้องไปทำหน้าที่อยู่นอกโลก นักเรียนคิดว่าสอง คนเนี้ยสองลักษณะเนี้ยมันต้อง เอ่อมันแตกต่างอย่างไรบ้างอ่ะ นะครับ ในเรื่องของนักบินอวกาศก่อนเลยนักบินอวกาศเนี่ยจะต้องได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะครับเพื่อจะทำภารกิจเนี่ยที่อยู่ในอวกาศต้องมีชุดมีอุปกรณ์พร้อมนะครับเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตอ่าข้าวปลาอาหารแห้งด้านสุขลักษณะยารักษาโรคต้องเตรียมความพร้อมให้ ให้ครอบคลุมเลยนะครับก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่นอกอวกาศส่วนนักบินนะครับนักบินที่ทำหน้าที่ขับเครื่องบินทั่วไปเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่เพียงแค่ควบ ควบเอ่อควบคุมเครื่องบินเนี่ยก็จะต้องมีการฝึกฝนมาก่อนแล้วนะครับรวมถึงอาอาจจะไม่ต้อง ปรับสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตนะครับจึงไม่ต้องสวมชุดอวกาศ นักบินอวกาศเนี่ยจะต้องได้รับการฝึกฝนและการทดสอบนะครับก่อนที่จะออกเดินทางไปยังอวกาศโดยที่จะต้องเนี่ยมีการฝึกฝึกความพร้อมในเรื่องของทั้งร่างกายและจิตใจเนื่องจากว่าถ้าหากออกไปนอกโลกแล้วอยากกินอะไรอ่าอยากไปเที่ยวไหนนะครับก็อาจจะไม่เหมือนกับการที่เราอยู่ในโลกรวมทั้ง ออยู่นอกโลกเนี่ย มีสภาพที่ไร้น้ำหนักหรือสภาพที่ไร้แรงโน้มถ่วงครับเราก็อาจจะเกิดการตีลังกาวนไปวนมาอ่าอาจจะเกิดการร่างมีร่างกายที่ผอม ขาแขนขาลีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงมีผลต่อความดันโลความดันโล โลหิตอีกด้วยนะครับจึงจะต้องเนี่ยมีการปรับ ทางในเรื่องของร่างกายและจิตใจเนี่ยเพื่อ เพื่อที่จะอดทนต่อสภาพแวดล้อมภายนอกโลกให้ได้ โดยนักบินอวกาศเนี่ยจะจะต้องได้รับการฝึกฝนอะไรบ้างนะครับครูยกตัวอย่างการฝึกฝนมาสามตัวอย่างก็คือการฝึกฝนแรกนะครับก็จะเป็นการฝึกฝนที่ เป็นการฝึกฝนใต้น้ำเพื่อ ให้เนี่ยนักบินอวกาศคนนี้มีความคุ้นชินกับสภาพไร้น้ำหนักนะครับ โดยใต้โดยใต้น้ำเนี่ยมันก็จะเป็นการล่องลอยนะครับเป็นเหมือนกับเสมือนนะครับ ในสภาพไร้น้ำหนักนั่นเอง ต่อไปครับเป็นการฝึกตีลังกา ด้วยเครื่องปั่นหมุนสามสิบรอบต่อวินาที เพื่อที่จะฝึกฝนว่าถ้าหากเราไปอยู่นอกอวกาศแล้วเกิดอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักแล้วเกิดอยู่ในสภาพที่นะครับโดน โดนเนี่ยโดนแบบว่าการปั่นหมุนอ่า สามสิบรอบต่อวินาทีขึ้นมาเนี่ยอ่าจะมีการฟื้นคืนสติและการบังคับตนเองได้ไหมอ่าถ้าได้ก็ถือว่าผ่านการทดสอบนะครับ และสุดท้ายก็คือการฝึกใช้ชีวิตอยู่ใน ทะเลทรายเพื่อทดสอบการขาดน้ำ ดูซิว่ามีผลต่อร่างกายของเราไหม ครับ ต่อไป นักเรียนคิดว่าผู้ที่จะเป็นนักบินอวกาศต้องมีลักษณะอย่างไรนะครับก็ต้องมีลักษณะที่มีความอดทนมีสุขภาพที่แข็งแรงรวมถึงจิตใจที่เข้มแข็งนะครับอดทนต่อภาวะที่อยู่นอกสภาพแวดล้อมของโลกให้ได้รวมถึงการทำงาน ร่วมกับผู้อื่นได้ดีนะครับ เมื่ออยู่ในยานอวกาศมีวิธีการรับประทานอาหารเหมือนกับตอนอยู่บนโลกหรือไม่เพราะเหตุใดเหมือนหรือไม่เหมือนครับเด็กๆคำตอบก็คือไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าหากเราอยู่นอก อวกาศเนี่ยอยู่ในเอาอยู่ในอวกาศเนี่ย อาหารจะอยู่ในสภาพที่ไร้น้ำหนักก็คือมันก็จะลอยไปลอยมาได้แตกต่างกับอยู่บนโลกครับก็คืออยู่ในอยู่ อยู่ในจานได้นั่น นั่นเองเนาะ ยกตัวอย่างครับ จากภาพนี้ก็จะเป็นอาหารที่ ล่องลอยรวมถึงคน ที่ล่องลอยเหมือนกัน นะครับ <laughs> ก็จะเป็น สภาพที่ไร้น้ำหนัก สภาพของอาหารของเขา โดยนะครับก็จะเป็นการเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเทคโนโลยีด้านอาหารสำหรับนักบินอวกาศอีกด้วย โดยนักบินอวกาศเนี่ยก็จะต้อง เอ่อ มีการบริโภคอาหารแห้งนะครับที่จะต้องใส่ถุงแล้วผสมน้ำแล้วก็ดูดนะครับอันนี้เป็นในอดีตแต่ในปัจจุบันครับเราสามารถนำมาบรรจุในกระป๋องบรรจุในถุงพลาสติกแล้วก็บรรจุในหลอดเนี่ย ทำการฆ่าเชื้ออะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ ทำการรับประทานได้เลยไม่ว่าจะเป็นการแกะออกจากถุง การบีบออกจากหลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการง่ายเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยได้รับอาหารที่ครบห้าหมู่ครบตามโภชนาการของที่ มนุษย์คนคนหนึ่งเนี่ยควรที่จะได้รับเราไปดูตัวอย่างอาหารกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแครกเกอร์เป็น เป็นผักเป็นผลไม้เป็นลูกอมอะไรเหล่านี้นะครับอ่ะวิธีการรับประทานก็คือนี่อาจจะใช้การดูดครับ การดูดเข้าไปในร่างกายเลยนะครับ อาจจะเป็นหลอดนะครับหลอดแบบนี้ ตักทานได้ตักทานได้เมื่ออยู่ในกระป๋องอะไรเงี้ยตักทานได้เลยอ่ะ อาจจะเป็น ถุงซิปล็อกอ่ะถุงซิปล็อกก็ได้อาจจะเป็นถุงที่ใช้เป็นจุกนะครับเป็นเกลียวแล้วก็หมุนหมุนบิดแล้วก็ กินได้เลย อ่ะยานอวกาศเนี่ยมีเครื่องผลิตน้ำดื่มด้วยนะครับเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อคนเราเป็นอย่างมากนะครับโดยนำน้ำจากร่างกายเนี่ยทั้งปัสสาวะแล้วก็เหงื่อเนี่ยมาทำให้เป็นน้ำบริสุทธิ์ได้และดื่มได้เครื่องนี้ สามารถกรองน้ำบริสุทธิ์ได้ดีกว่าบนพื้นโลกอีกนะครับ แสดงว่านักบินอวกาศเนี่ย ทานน้ำเข้าไปทานน้ำบริสุทธิ์เข้าไปปัสสาวะออกมาเข้าเครื่องนี้กรองน้ำบริสุทธิ์แล้วก็เอามาดื่มได้เป็นวัฏจักร ของการดื่มน้ำได้เลยนะครับ โดยในการดื่มน้ำของเขาเนี่ยอาจจะเป็นการบีบออกมาเพื่อเป็นหยดแล้วก็ใช้ปากงับงับงับนะครับหรือ ใส่ ในถุงนะครับแล้วก็ดูดดูดแล้วก็บีบออกมา แบบนี้ได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นการใช้ชีวิตครับเป็นการใช้ชีวิตเป็นการที่ การฝึกฝนของนักบินอวกาศต่อไปครับในเรื่องต่อไปนะครับใน part part นี้ใน อี พี ที่หนึ่งก็จะเป็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศจากอดีตสู่ปัจจุบันเราจะได้ไปเรียนรู้กันว่าจากอดีตและถึงปัจจุบันในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยในวันเนี้ย มีความก้าวหน้าอะไรไปบ้างยกตัวอย่างเป็น เหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญมานะครับพศสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับกาลิเลโอประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ ตัวแรกของโลกซึ่งได้ทำการค้นพบดวงจันทร์ทั้งสี่ดวงนะครับโคจรรอบดาวพฤหัสอ่ะ โดยการค้นพบนี้ทำให้เชื่อ ว่าโลกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ <laughs> ต่อไปครับทาง ยู เอส เอ เนี่ยได้สร้างกล้องโทรทัศน์ที่มีขนาดใหญ่มากๆอ่ะ ตัวนี้นะครับชื่อว่า Yerkes อ่า Telescope ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดอ่าสามารถมองเห็น วัตถุเนี่ยที่อยู่นอกโลกได้แต่มีข้อจำกัดก็คือมีบรรยากาศของโลกเนี่ยบดบังทำให้มองเห็นได้ไม่ไกลมากนัก สองพันห้าร้อย ครับ ยู เอส เอ และสหภาพโซเวียตหรือในรัสเซียในปัจจุบันนี้หรือประเทศรัสเซียในปัจจุบันนี้นะครับประสบความสำเร็จในการสร้างจรวดและส่งดาวเทียมที่ชื่อว่าสปุกนิก ไปโคจร รอบเป็นเป็น ดาวเทียมดวงแรกของโลกนะครับซึ่งออกไปโคจรเพื่อสำรวจศึกษาอวกาศนอกโลกเพื่อตรวจวัดความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศ สหภาพโซเวียตครับหรือรัสเซียนะครับส่งนักบินอวกาศคนแรกของโลกนะครับ ออกไปสำรวจนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสี่ชื่อว่ายูริกาการิน นำยานอวกาศที่ชื่อว่าวอสต็อกหนึ่งนะครับขึ้นโคจรรอบโลก เป็นครั้งแรกได้สำเร็จนะครับโดยการโคจรใช้เวลาเพียงหนึ่งร้อยแปดนาที หลังจากนั้นครับก็ขอแสดงความเสียใจแก่ บุค แก่บุคคลประวัติศาสตร์คนนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่า เขาก็ได้เสียชีวิตอย่างไร้ ไร้สาเหตุนะครับนอก นอกโลกนะครับอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ ยู เอส เอ โดยองค์การ NASA นะครับส่งยานอวกาศที่ชื่อว่า อพอลโลนะครับส่งนักบินไปสำรวจบนดวงจันทร์ สำเร็จ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ยู เอส เอ และ นานาชาตินะครับใช้ยานขนส่งอวกาศที่ชื่อว่า Space Shuttle อ่า ยานขนส่งอวกาศนี้ Space Shuttle นะครับอ่าโดยขนส่งนัก ขนส่งนักบินเนี่ยและสัมภาระต่างๆแบบไปแล้วก็กลับนะครับ จากโลกของเราออกไปนอกนอกโลกและจากนอกโลกกลับมาอย่างพื้นโลกของเราได้เลย ยู เอส เอ โดยโดยองค์การ NASA ครับส่งยานไวกิ้งครับลง จอดบนดาวอังคาร ยานตัวนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับองค์การ NASA ได้ส่งกล้องโทร กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลเพื่อสามารถไปสำรวจ นอกชั้นบรรยากาศนะครับนอกชั้นบรรนอกชั้นบรรยากาศที่ปิดกั้นนะครับที่ปิดกั้นของโลกเนี่ยแล้วส่งภาพกลับมา สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับองค์การ NASA อีกแล้วนะครับส่งหุ่นยนต์นะครับไปสำรวจ ในระบบสุริยะอย่างเช่นหุ่นยนต์ Mars Pathfinder เพื่อไปสำรวจดาวอังคาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับนานาชาติใช้สถานีอวกาศนะครับเพื่อ ตรงนี้แหละนะครับเพื่อที่จะ ทดลอง ความเป็นอยู่ของคนทดลอง เทคโนโลยี ต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการวิจัยเพื่อใช้ในการที่จะส่งกลับมายังโลก ได้นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า องค์การ NASA ครับ ได้ส่งยานสำรวจแบบบินผ่าน Flyby นะครับ ไปสำรวจดาวในระบบสุริยะเช่นนะครับ ยาน New Horizon ใช้สำรวจดาวพลูโต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับส่งยาน Voyager เพื่อสำรวจนอกระบบสุริยะอ่ะ เราไปสำรวจในสุริยะยังไม่พอนะครับ ออกนอกระบบสุริยะเลยนะครับ โอ้โห ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ NASA ครับส่ง ยาน Parker Solar Probe นะครับเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ แล้วได้ถ่ายภาพเก็บมาด้วยนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภารกิจเทียนเวิลหนึ่งของจีนและยาน Perseverance Perseverance นะครับอ่าขององค์การ นาซา เนี่ยได้ไปสำรวจยังดาวอังคารเพื่อศึกษาชั้นชั้นบรรยากาศและธรณีวิทยา ก็จะดูว่าเอ่อมีน้ำอยู่ไหมมีแหล่งน้ำอยู่ไหมมีสิ่งมีชีวิตอยู่ไหม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเมื่อเร็วๆนี้เลย ยี่สิบห้า ธันวาคม กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บนะครับเป็นกล้องที่เอาไว้สังเกตการณ์ในย่านคลื่นอินฟราเรดนะครับเป็นเรือธงสำคัญเลยนะครับขององค์การ นาซา เพื่อที่จะส่งขึ้นไปแทนที่กล้อง โทรทัศน์อวกาศฮับเบิลนะครับ เพื่อที่ใช้กล้องแบบเจมส์เว็บเนี่ยไปสังเกตกาแล็กซี่และวัตถุที่ห่างไกลออกไป ถือว่าเป็นดวงตาของเอกภพ ดวงใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติเลยนะครับซึ่งในภาพของนาลิตนี้ก็จะเป็นภาพที่ กล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บนะครับยืนคู่กับนี่คู่กับ ดอยอินทนนท์พระธาตุดอยอินทนนท์และนี่เป็นภาพจาก นาซา นะครับในการปล่อยกล้อง โทรทัศน์เจมส์เว็บขึ้นสู่เอาขึ้นสู่อวกาศในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา เนี่ยแหละครับก็จะเป็นเทคโนโลยีอวกาศใน อี พี ที่หนึ่งนะครับโดยเพจวิทยาศาสตร์ by NTK YouTube วิทยาศาสตร์ by NTK Presented by ครูณฐกร วรรณวัฒน์หากผิดพลาดประการใดทางเพจทาง YouTube วิทยาศาสตร์ by NTK ขอ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับขอให้มีความสุขกับการเรียนรู้นะครับ